ภูมิศาสตร์ทวีปยุโรป ครบจบในคลิปเดียวค่ะ You are listening to U Passion Podcast. Listen for a better learning. ฟังเพื่อการเรียนรู้ที่ดีขึ้น และนี่คือรายการ U Passion Podcast ทางช่อง U Passion Channel ก่อนจะไปฟังกันนะคะ พี่ปุ๊ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งริงๆ ให้กับช่อง U Passion Group ด้วยนะ ภูมิศาสตร์ทวีปยุโรป ลักษณะทั่วไปของทวีปยุโรปมีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ในซีกโลกเหนือนะคะ มีพื้นที่ประมาณ สิบล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางกิโลเมตร ขนาดเล็กเป็นลำดับที่สองรองจากทวีปออสเตรเลีย ตั้งอยู่ระหว่างละติจูดที่ สามสิบหกถึงเจ็ดสิบเอ็ด องศาเหนือ และลองจิจูดที่ หกสิบหก องศาตะวันออกถึง เก้า องศาตะวันตกค่ะมีจุดเหนือสุดอยู่ที่แหลมนอร์ทเคปประเทศนอร์เวย์ และจุดใต้สุดอยู่ที่เกาะครีตประเทศกรีซนะคะ พื้นที่ด้านตะวันออกของทวีปยุโรปติดต่อเป็นผืนเดียวกันกับทวีปเอเชีย จึงมีชื่อเรียกว่ายูเรเชียค่ะ อาณาเขตติดต่อนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ทิศด้วยกันนะคะ ทิศเหนือจะติดต่อกับมหาสมุทรอาร์กติก ทะเลขาว ทะเลแบเรนต์นะคะ แล้วก็ทะเลบอลติกค่ะ คาบสมุทรที่สำคัญได้แก่คาบสมุทรสแกนดิเนเวีย คาบสมุทรจัตแลนด์ และคาบสมุทรโคลาค่ะ ทางฝั่งทางทิศใต้นะคะ จะติดต่อกับทวีปเอเชีย เทือกเขาคอเคซัส ทะเลดำ ทะเลมามะรา และทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ คาบสมุทรที่สำคัญนะคะ ได้แก่คาบสมุทรไอบีเรีย คาบสมุทรบอลข่าน คาบสมุทรคาราเบรีย เกาะที่สำคัญได้แก่เกาะซาร์ดิเนีย และเกาะคอร์ซิกาค่ะ ส่วนทางทิศตะวันออกนะคะ จะติดต่อกับทวีปเอเชีย โดยมีเทือกเขาอูราน แม่น้ำอูราน และทะเลสาบแคสเปียนเป็นแนวพรมแดนค่ะ ส่วนทิศตะวันตก ส่วนทิศตะวันตกนะคะ จะติดต่อกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ มีทะเลที่สำคัญได้แก่ ทะเลนอร์วีเจียน ทะเลเหนือ และทะเลไอริชค่ะ เกาะที่สำคัญนะคะ จะได้แก่เกาะบริเตนใหญ่ เกาะไอร์แลนด์ และเกาะไอซ์แลนด์ค่ะ ทวีปยุโรปนะคะ จะแบ่งออกเป็น สี่ ภูมิภาคหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง นะคะ ก็คือยุโรปเหนือ มีประเทศเดนมาร์ก เอสโตเนีย ฟินแลนด์ ไอซ์แลนด์ ไอร์แลนด์ ลัตเวีย ลิทัวเนีย นอร์เวย์ สวีเดน และสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ ภูมิภาคที่สองก็คือยุโรปตะวันตกนะคะ ได้แก่ออสเตรีย เบลเยียม ฝรั่งเศส เยอรมนี ลิกเทนสไตน์ ลักเซมเบิร์ก โมนาโค เนเธอร์แลนด์ และสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ภูมิภาคที่สามนะคะ ก็คือยุโรปตะวันออกนะคะ ได้แก่ประเทศเบลารุสนะคะ บัลแกเรีย สาธารณรัฐเช็ก ฮังการี โปแลนด์ มอลโดวา โรมาเนีย รัสเซีย สโลวาเกีย และยูเครนค่ะ ส่วนทางฝั่งที่สี่นะคะ ก็คือยุโรปใต้นะคะ จะได้แก่ประเทศแอลเบเนีย อันเดอรา บอสเนีย เฮอร์เซโกวีนา โครเอเชีย ไซปรัส กรีซ อิตาลี แมซิโดเนีย มอลตา มอนเตเนโกร โปรตุเกส ซานมาริโน เซอร์เบีย สโลเวเนีย สเปน และยูโกสลาเวียค่ะ นครรัฐอิสระที่ตั้งอยู่ในประเทศอื่นก็คือนครรัฐวาติกันในกรุงโรมประเทศอิตาลีนะคะ และนครรัฐโมนาโคบริเวณชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ภูมิประเทศนะคะของทวีปยุโรปเนี่ยจะแบ่งออกได้หลักๆเป็นสี่เขตนะคะ ก็คือเขตหินเก่าทางตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ เป็นเขตที่ประกอบด้วยเทือกเขาหินเก่าที่ถูกธารน้ำแข็งกัดเซาะจนสึกกร่อน และพังทลายทับถมกันจนกลายเป็นที่ราบสูง และเกิดเป็นชายฝั่งทะเลเว้าแหว่งเรียกว่าฟยอร์ดนะคะเทือกเขาหินเก่าที่สำคัญก็คือเทือกเขาเชอเลนในคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย และเทือกเขาแกรมเพียนในสกอตแลนด์ค่ะ เขตที่สองนะคะก็คือเขตที่ราบใหญ่ตอนกลางนะคะ เป็นเขตที่ราบใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปเลยนะคะ เป็นเขตที่มีความสำคัญมากๆทางด้านเศรษฐกิจ มีดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกและมีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นค่ะ ที่ราบใหญ่ที่สำคัญนะคะ ได้แก่ที่ราบด้านตะวันตกของเบลเยียมนะคะ เดนมาร์ก ฝรั่งเศส และเนเธอร์แลนด์ค่ะ ที่ราบตอนเหนือของเยอรมัน โปแลนด์ และที่ราบตอนใต้ของสหราชอาณาจักรค่ะ แม่น้ำที่สำคัญนะคะ ได้แก่แม่น้ำลัว แม่น้ำไรน์นะคะ แม่น้ำเซน และแม่น้ำเอลเบค่ะภูมิประเทศแบบที่สามนะคะ ก็คือเขตที่ราบสูงตอนกลางนะคะ จะเป็นเขตที่ราบสูงและเนินเขาที่เกิดจากการสึกกร่อน และเป็นเขตอุตสาหกรรมนะคะ เนื่องจากมีแหล่งของถ่านหินนะคะ มีที่ราบสูงที่สำคัญได้แก่มัสซิฟซองดราวนะคะ ในตอนกลางของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ป่าดำนะคะที่อยู่ในตอนกลางและตอนใต้ของประเทศเยอรมนีนะคะโบฮีเมียนะคะในสาธารณรัฐเช็กนะคะและเมเซธาในตอนกลางของคาบสมุทรไอบีเรียค่ะภูมิประเทศนะคะแบบที่สุดท้ายเลยก็คือแบบที่สี่นะคะก็คือเขตหินใหม่ตอนใต้นะคะประกอบด้วยเทือกเขาสูงโดยเกิดจากการโก่งตัวของผิวโลกเทือกเขาที่สำคัญนะคะได้แก่เทือกเขาเอลป์นะคะในฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์นะคะและอิตาลีค่ะเทือกเขาคอเคซัสนะคะที่อยู่ระหว่างทะเลดำและทะเลสาบแคสเปียนนะคะเทือกเขาแอปเพนไนน์นะคะในคาบสมุทรอิตาลีเทือกเขาพีเรนิสที่เป็นพรมแดนกั้นระหว่างฝรั่งเศสและสเปนค่ะโน้ตไว้นิดนึงนะคะน้องๆค่ะเทือกเขาเอลป์นะคะเป็นเทือกเขาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปนะคะทอดแนวจากด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศสผ่านเข้าไปในประเทศสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีนะคะบริเวณยอดเขาจะมีธารน้ำแข็งปกคลุมเกือบทั้งปีเลยบางช่วงจะเป็นหุบเขาลึกมียอดเขาที่สูงที่สุดเรียกว่ามองบลังค่ะมาถึงเรื่องของภูมิอากาศกันบ้างนะคะภูมิอากาศของทวีปยุโรปจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเจ็ดแบบนะคะแต่ก่อนจะไปพูดถึงเจ็ดแบบนั้นนะคะเรามาดูกันก่อนว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มีอิทธิพลต่อภูมิอากาศของทวีปยุโรปนะคะปัจจัยแรกเลยก็คือทำเลที่ตั้งนะคะพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปยุโรปจะอยู่ในเขตอบอุ่นและบางส่วนจะอยู่ในเขตอากาศหนาวค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะก็คือระยะห่างจากทะเลนะคะทวีปยุโรปมีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลเนี่ยค่อนข้างมากจึงได้รับอิทธิพลความชุ่มชื้นจากทะเลทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยไม่ต่างกันมากค่ะลมประจำนะคะทวีปยุโรปมีลมประจำตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดมาจากมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะเข้าสู่ทวีปยุโรปตลอดทั้งปีทำให้มีอากาศชุ่มชื้นค่ะ กระแสน้ำนะคะทางยุโรปตะวันตกมีกระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกเหนือไหลเลียบชายฝั่งมีอิทธิพลต่ออุณหภูมิบนพื้นดินค่ะ เทือกเขานะคะส่วนใหญ่เทือกเขาในทวีปยุโรปเนี่ยจะวางตัวในแนวทิศตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้จึงไม่กีดขวางทางลมตะวันตกสามารถนำความชุ่มชื้นเข้าทวีปได้ค่ะ เอาละค่ะเรารู้กันแล้วนะคะถึงเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อภูมิอากาศในทวีปยุโรปทีนี้เรามาฟังกันนะคะว่าในทวีปยุโรปเนี่ยมีภูมิอากาศเนี่ยเป็นแบบไหนบ้าง แบบที่หนึ่งนะคะก็คือแบบทุนรานะคะ ลักษณะสำคัญเนี่ยจะมีอากาศหนาวจัดยาวนานตลอดทั้งปี อุณหภูมิเฉลี่ยต่อปีเนี่ยไม่เกิน สิบ องศาเซลเซียสนะคะ และมักจะมีหิมะปกคลุมเกือบทั้งปีค่ะ บริเวณที่พบนะคะก็คือชายฝั่งตอนเหนือของคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย และชายฝั่งมหาสมุทรอาร์กติกค่ะ พืชพันธุ์ที่พบนะคะก็คือมอสและตะไคร่น้ำค่ะ ภูมิอากาศแบบที่สองนะคะที่พบได้ก็คือแบบกึ่งขั้วโลกหรือไทกานะคะ ลักษณะสำคัญคืออากาศหนาวจัดมากในฤดูหนาว ส่วนฤดูร้อนจะยาวนานกว่าแบบทุนราค่ะ บริเวณที่พบได้ก็คือประเทศนอร์เวย์ ฟินแลนด์ และสวีเดนค่ะ พืชพันธุ์ที่พบในภูมิอากาศแบบนี้ก็คือป่าสนและป่าไทก้าค่ะ ภูมิอากาศแบบที่สามนะคะก็คือแบบภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตก ลักษณะที่สำคัญจะมีอากาศอบอุ่น ชุ่มชื้น มีฝนตกสม่ำเสมอตลอดทั้งปี โดยได้รับอิทธิพลจากมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ บริเวณที่พบนะคะก็คือจะเป็นชายฝั่งตะวันตกของทวีปยุโรป ได้แก่ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม เดนมาร์ก เยอรมนี และตอนใต้ของนอร์เวย์ และสวีเดนค่ะ พืชพันธุ์ที่พบได้นะคะก็จะมีป่าไม้ผลัดใบผสมป่าสน เช่น บีช โอ๊ก เอช ซีดา เป็นต้นค่ะ ภูมิอากาศแบบที่สี่นะคะก็คือแบบอบอุ่นชื้นนะคะ ลักษณะที่สำคัญก็คืออากาศอบอุ่นในฤดูร้อน อากาศร้อนจัดนะคะ แต่ได้รับอิทธิพลจากทะเลทำให้มีฝนตกชุกตลอดทั้งปีนะคะ บริเวณที่พบคือบริเวณตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปยุโรปตอนเหนือและตอนกลางของคาบสมุทรบอลข่านค่ะ พืชพันธุ์ที่พบได้นะคะ ก็คือจะเป็นป่าไม้เขตอบอุ่น หรือทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นค่ะ ภูมิอากาศแบบที่ห้านะคะ ก็คือแบบอบอุ่นชื้นภาคพื้นทวีปนะคะ ลักษณะสำคัญก็คืออากาศค่อนข้างหนาวเย็นในฤดูหนาว และได้รับอิทธิพลจากทะเลน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าอยู่ลึกเข้าไปในทวีป บริเวณที่พบนะคะ ก็คือตรงตะวันออกของทวีปยุโรปนะคะ ได้แก่สาธารณรัฐเช็ก โปแลนด์ สโลวาเกีย โรมาเนีย มอลโดวา ยูเครน และตอนใต้ของรัสเซียค่ะ พืชพันธุ์ที่พบได้นะคะ ก็จะเป็นป่าไม้ผลัดใบผสมกับป่าสนค่ะ ภูมิอากาศชนิดที่หกนะคะก็คือแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะลักษณะสำคัญก็คือฤดูร้อนอากาศจะร้อนและแห้งแล้งฤดูหนาวจะมีอากาศอบอุ่นและมีฝนตกนะคะบริเวณที่พบก็คือชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้แก่คาบสมุทรไอบีเรียตอนใต้ของฝรั่งเศสคาบสมุทรอิตาลีและชายฝั่งคาบสมุทรบอลข่านค่ะ พืชพันธุ์ที่พบได้ในเขตภูมิอากาศแบบนี้นะคะก็คือป่าไม้เมดิเตอร์เรเนียนเช่นคอกโอ๊กนะคะมะนาวและส้มเป็นต้นค่ะ ภูมิอากาศแบบสุดท้ายนะคะก็คือแบบทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายเขตอบอุ่นนะคะลักษณะที่สำคัญเนี่ยคืออากาศค่อนข้างจะแห้งแล้งและมีฝนตกน้อยค่ะ บริเวณที่พบนะคะก็จะเป็นตอนกลางของคาบสมุทรไอบีเรียตอนเหนือทะเลดำและทะเลแคสเปียนและตอนใต้ของรัสเซียค่ะ พืชพันธุ์ที่พบได้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าสเตปค่ะ มาถึงหัวข้อต่อไปนะคะก็คือหัวข้อของเศรษฐกิจนะคะทวีปยุโรปเนี่ยเป็นทวีปที่มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างมากเลยนะคะปัจจัยสนับสนุนหลักๆเลยก็คือความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติเช่นดินน้ำป่าไม้แร่และพลังงานต่างๆซึ่งสามารถนำมาใช้งานได้ทางด้านของการเกษตรและการอุตสาหกรรมค่ะ ทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าด้านวิทยาการและเทคโนโลยีนะคะประชากรที่มีคุณภาพเป็นตลาดการค้าใหญ่และการมีเสถียรภาพทางการเมืองที่มั่นคงค่ะ เราจะแบ่งเศรษฐกิจนะคะออกเป็นสี่อย่างหลักๆนะคะอย่างแรกเลยก็คือการเพาะปลูกนะคะมีการใช้เครื่องจักรกลแทนแรงงานนะคะโดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่และเครื่องจักรเนี่ยมาใช้กับผลผลิตทางการเกษตรและดูแลรักษาดินอย่างมีประสิทธิภาพเขตเพาะปลูกที่สำคัญของทวีปนี้นะคะก็คือบริเวณตะวันตกและตอนกลางของยุโรปค่ะ และบางส่วนของยุโรปตะวันออกด้วยนะคะพืชที่ปลูกมักเป็นกลุ่มธัญพืชก็จะได้แก่ข้าวสาลีข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่ถั่วและมันฝรั่งค่ะ เศรษฐกิจแบบต่อไปนะคะก็คือการเลี้ยงสัตว์นะคะการเลี้ยงสัตว์มักจะทำเป็นฟาร์มปิดเพื่อควบคุมคุณภาพควบคู่ไปกับการเพาะปลูกในลักษณะของเกษตรแบบผสมผสาน อีกทั้งยังมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ด้วยนะคะเช่นของการคัดเลือกพันธุ์การผสมเทียมเป็นต้นค่ะ บริเวณที่นิยมเลี้ยงสัตว์นะคะก็คือตอนเหนือของยุโรปนะคะเช่นเดนมาร์กนอร์เวย์หรือสวีเดนค่ะ ยุโรปตะวันตกก็มีนะคะเช่นประเทศเบลเยียมฝรั่งเศสและเยอรมนีค่ะ ทางยุโรปตะวันออกนะคะ ก็จะมีประเทศเบลารุสนะคะ ฮังการี โปแลนด์ รัสเซีย โรมาเนีย และยูเครนค่ะ สัตว์เลี้ยงที่สำคัญนะคะ ก็คือจะได้แก่โคเนื้อและโคนม นอกจากนี้นะคะ ผลผลิตจากนมจะนำมาดื่ม และนำมาแปรรูปเป็นนมนมผงสำเร็จรูป เนยแข็งและเนยแผ่นค่ะ การประมงในทวีปยุโรปก็มีนะคะ เนื่องจากยุโรปมีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย มีชายฝั่งทะเลที่ยาวและก็เว้านะคะ มีแหล่งปลาที่ชุกชุม ซึ่งจะอยู่ในเขตของด็อกเกอร์แบงค์นะคะ ทะเลเหนือเป็นแหล่งที่มีแพลงก์ตอนไหลมากับกระแสชายฝั่งนะคะ ประเทศสำคัญต่อการประมงได้แก่สหราชอาณาจักร นอร์เวย์ สวีเดน เนเธอร์แลนด์ และไอซ์แลนด์ค่ะ สัตว์น้ำที่สำคัญนะคะ ได้แก่ปลาคอดนะคะ แมคเคอเรลนะคะ และซาดีนค่ะ นอกจากนี้นะคะจะมีปลาบางส่วนนำเข้าโรงงานแปรรูปเป็นปลากระป๋องและปลาแห้งด้วยค่ะ เศรษฐกิจแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือการทำเหมืองแร่นะคะ ยุโรปเป็นทวีปแรกที่มีการขุดแร่เพื่อนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยขุดเจาะและสำรวจสายแร่นะคะ แต่เนื่องจากประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยมีการทำอุตสาหกรรมกันเยอะ จึงทำให้ปริมาณแร่ที่ขุดเนี่ยยังไม่เพียงพอกับความต้องการ พื้นที่ที่มีการทำเหมืองแร่นะคะ ก็จะเป็นเช่นทางตะวันออกเฉียงใต้ของเบลเยียมนะคะ ภูมิภาครอแลนด์ใกล้เมืองบริเย่ในฝรั่งเศส บริเวณแคว้นรูในเยอรมนีเป็นต้นนะคะ แร่ที่พบมากนะคะ ก็จะได้แก่ถ่านหิน บ็อกไซต์นะคะ ทองแดง เหล็ก และโพแทชค่ะ การค้ากับต่างประเทศนะคะ ยุโรปมีความเจริญก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทำให้มีการติดต่อค้าขายกับภูมิภาคอื่นๆ และตั้งกลุ่มทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ เช่นนะคะ สหภาพยุโรปหรือที่เราเรียกว่า อี ยู ย่อมาจาก European Union นะคะ เป็นตลาดร่วมระหว่างประเทศสมาชิก เพื่อให้มีการเคลื่อนย้ายของสินค้า บริการ เงินทุน และคนอย่างไม่มีอุปสรรคใดๆเลยนะคะ โดยปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศค่ะ หรือสมาคมที่สองนะคะ ก็คือสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปนะคะ หรือ เอฟ ที เอ นะคะ ย่อมาจาก European Free Trade Association ค่ะ เป็นตลาดการค้าขายระหว่างประเทศนะคะ ได้แก่ประเทศต่างๆที่อยู่ในยุโรป และประเทศที่อยู่ในอเมริกาเหนือ ปัจจุบันมีสมาชิกก็คือไอซ์แลนด์นะคะ ลิกเทนสไตน์ นอร์เวย์ และสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ มาในส่วนของหัวข้อถัดไปนะคะ ก็คือเรื่องของสังคมและวัฒนธรรมนะคะ ประชากรในยุโรปตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านคนนะคะ ในคริสตศักราช สองพันยี่สิบ นะคะ ที่อัปเดตณตอนนี้เลย ซึ่งมากเป็นอันดับสามของโลกนะคะ รองจากทวีปเอเชียและแอฟริกาประชากรส่วนใหญ่ในทวีปยุโรปเป็นชาวผิวขาว กลุ่มชาติพันธุ์คอเคซอย ซึ่งแบ่งได้เป็นสามกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มนอร์ดิก มีรูปร่างสูงใหญ่ ผมสีทอง ตาสีฟ้ากะโหลกศีรษะค่อนข้างยาว อาศัยอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของยุโรปนะคะ เช่น เดนมาร์ก ฟินแลนด์ นอร์เวย์ และสวีเดนค่ะกลุ่มที่สองนะคะ เราจะเรียกว่ากลุ่มเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ จะมีรูปร่างเล็ก ผิวคล้ำ ผมสีดำหรือน้ำตาล แต่ว่าตาสีฟ้ากะโหลกศีรษะกลม อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของยุโรปนะคะ เช่นกรีซ อิตาลี สเปน และโปรตุเกสค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ เราเรียกว่ากลุ่มแอลไพน์นะคะ มีรูปร่างเตี้ย ล่ำ ผมสีน้ำตาล ตาสีน้ำตาลกะโหลกศีรษะกลม อาศัยอยู่ในยุโรปตะวันออกและยุโรปกลางนะคะ เช่น สาธารณรัฐเช็ก ฮังการี และรัสเซียค่ะ ในส่วนของภาษานะคะ ภาษาในทวีปยุโรปเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็นภาษาอินโดยูโรเปียนนะคะ แบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักๆนะคะ ได้แก่กลุ่มภาษาเยอรมนิกนะคะ เป็นภาษาที่ใช้ในประเทศประชากรในประเทศสแกนดิเนเวียนนะคะ ออสเตรีย เยอรมนี ไอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร และบางส่วนของสวิตเซอร์แลนด์ และเบลเยียมค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มภาษาโรแมนซ์นะคะ หรือกลุ่มภาษาละตินนะคะ เป็นภาษาที่ใช้ในประชากรกลุ่มประเทศฝรั่งเศส อิตาลี โปรตุเกส โรมาเนีย และสเปนค่ะกลุ่มที่สามนะคะ ก็คือกลุ่มภาษาสลาวิกนะคะ เป็นภาษาที่ใช้ในประชากรกลุ่มประเทศตอนกลางและตะวันออกของยุโรป คาบสมุทรบอลข่าน เบลารุส ลัตเวีย ลิทัวเนีย รัสเซีย มอลโดวา และยูเครนค่ะ ในส่วนของศาสนานะคะ จะชาวยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยจะนับถือศาสนาคริสต์นะคะ โดยแบ่งออกเป็นสามนิกายหลักๆนะคะ ก็คือได้แก่หนึ่งนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ เป็นศาสนาที่ประชากรยุโรปส่วนใหญ่นับถือ โดยเฉพาะตอนใต้และตะวันออกของยุโรป และเป็นศาสนาของกลุ่มประชากรที่ใช้ภาษาโรแมนซ์หรือภาษาละตินนะคะ เช่นประเทศออสเตรีย เบลเยียม ไอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ และสโลวักค่ะ ศาสนาที่สองนะคะก็คือนิกายโปรเตสแตนต์นะคะเป็นศาสนาของกลุ่มประชากรในสแกนดิเนเวีย เอสโตเนีย ฟินแลนด์ เยอรมนี และสหราชอาณาจักรค่ะ นิกายที่สามนะคะก็คือนิกายออร์โธดอกซ์นะคะเป็นศาสนาของกลุ่มประชากรในยุโรปตะวันออกและประเทศคาบสมุทรบอลข่านนะคะเช่นกรีซ บัลแกเรีย มาซิโดเนีย โรมาเนีย รัสเซีย แล้วก็ยูเครนค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของ PODCAST นี้ใครนะคะที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะขอให้กดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ช่อง U Passion Group เอาไว้ให้พี่ด้วยนะคะเราจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งริงริงริงด้วยนะคะถ้าพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาจะได้เกิดการแจ้งเตือนกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไว้เจอกันค่ะ